รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้รายการ108,009พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งจังหวัดนครพนมนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวเดินทางมาถึง จะต้องไม่ลืมที่จะไปไหว้กราบสักการะพระธาตุประจำวันเกิดทั้ง 7 วัน และจุดที่หญิงยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ คือพระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งเหตุผลที่เดินมาที่ตั้งของพระธาตุประสิทธิ์ ซึ่งอยู่ในอำเภอนาว่านะคะ ก็คือจะพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพอีกอาชีพหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพแปลกสร้างรายได้ปังมากๆนะคะสำหรับคนที่นี่โดยการเลี้ยงสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งสัตว์ชนิดนี้จะเป็นสัตว์อะไรนั้น แต่ตอนนี้ไปกราบสักการะพระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนค่ะ พระธาตุประสิทธิ์ ประดิษฐานอยู่ภายในวัดธาตุประสิทธิ์ค่ะ ตั้งอยู่ในตำบลนาว่าอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม มีลักษณะเป็นเจดีย์โบราณที่ไม่ได้ปรากฏหลักฐานว่าสร้างเมื่อไหร่นะคะ แต่ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช 2376 และมีการจำลองรูปทรงมาจากองค์พระธาตุพนมค่ะ ภายในจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุจากสังเวชนียสถาน 4 แห่ง และพระพุทธรูปเก่าแก่จำนวนมาก และยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ถือว่าเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของนครพนมมาอย่างยาวนานค่ะ และว่ากันว่าหากใครได้มีโอกาสเดินทางไปนมัสการพระธาตุประสิทธิ์ ก็จะได้รับอานิสงส์ให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ไหว้พระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้ว ทีมงานก็ไม่รอช้า ที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางต่อไปยังที่ซ่อนของอาชีพปริศนา โดยมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งของอำเภอนาว่านี่แหละค่ะ ซึ่งห่างออกไปจากพระธาตุประสิทธิ์ประมาณ 2-3 กิโลเมตร หมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านตาลค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำการ
ตากไส้เดือน
ตากเจ้าสัตว์ตัวนี้ สัตว์ปริศนาที่เราพูดถึงนั่นก็คือไส้เดือนนะคะ ตัวใหญ่มาก คุณแม่ทำมาตั้งแต่
ทำมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่เด็ก เดี๋ยวนี้ก็58 ปีแล้ว
โอ้ก็คือก่อนตั้งแต่เด็กๆเลย
ตอนเด็กๆใช่
คุณแม่เกิดมาก็เห็นเลยว่าเขามีการแปรรูปไส้เดือนแบบนี้
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ทันสมัยกว่า แต่เมื่อก่อนไม่ได้ทำอย่างนี้ เมื่อก่อนจะเอา
อืม
ใส่ไปทำเป็นเหล็กแหลมๆนะ ทำเป็นเหล็กแหลมๆ
อืม ค่ะ
แล้วเสียบลงแล้วก็มีดกรีดแต่เดี๋ยวนี้มีเครื่องทำ
เหมือนดามไว้
มันเป็นแบบสมัยใหม่
อืม
ตอนยังเด็กทำอย่างนั้น แต่ตอนนี้ทำแบบใหม่แล้ว
แล้วเหตุผลที่ทำมาตลอดแบบนี้เพราะว่ายังไงคะรายได้มันดีใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
รายได้เป็นยังไงบ้างคะ
รายได้ก็เราซื้อ กิโลละ30 บาท ถุงหนึ่งเขาก็จะมี20 กิโล
ก็คือเป็นไส้เดือนเป็นๆ
20 ใช่ค่ะ
รับซื้อจากไหนบ้างคะคุณแม่
รับซื้อจาก คนที่เขาเอามาขายที่ร้อยเอ็ด เมื่อก่อนก็ บ้านเราเรียกอะไร ไปหาเอา
ไปหาตามธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว มัน
อืม
ก็เลยไปทางร้อยเอ็ด
ไปทางร้อยเอ็ดหรือว่าหลายๆจังหวัดนะเห็นมีไปที่ยโสธรด้วย
ใช่
แล้วต้องไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะไปแต่เช้าเลยหรือเปล่ากว่าจะได้มาตากแบบนี้
ตีสอง ตีสองเราต้องตื่นทุกวัน
ตีสอง ค่ะ แล้วพอได้ไส้เดือนมาเอามาทำอะไรต่อคะคุณแม่
ได้ไส้เดือนมาก็จะเอามาไส้
มาไส้
เอาขี้มันออก
คือใช้มือเลยใช่ไหม
เมื่อก่อนใช้มือ แต่เดี๋ยวนี้เขามีเครื่อง
มี
ปีนี้เขามีเครื่องทำสมัยใหม่
อืม อืม
เมื่อก่อนจะทำลำบากกว่านี้
เหรอ
แต่ตอนนี้เขา สมัยใหม่แล้วมีเครื่องทำ เครื่องเขาก็ประมาณ 3,000 4,000 5,000 แล้วแต่
อืม แล้วอย่างที่บ้านตาลเนี่ยทำกันกี่ครัวเรือนคะทำกันเยอะไหม
หมดบ้าน
หมดบ้าน หมดบ้านนี่กี่หมู่บ้านคะ
4 หมู่
สี่หมู่บ้าน
หมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 9 และก็หมู่ 15 ทั้ง
อ
4 หมู่จะทำทุกคนเลย
ืม
จะทำทุกหลังคาบ้าน
อืมสอบถามนิดนึงวันหนึ่งเนี่ย ได้กี่กิโลเท่าที่ตากไว้นะคะ
15
15 กิโลขายกิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
กิโลละ500
แบบที่แห้งแล้วก็คือ500
ค่ะ
บาท
ค่ะ
รับซื้อมา30คุณผู้ชม มาตากแห้งนะคะแห้งสนิทแล้วขายได้กิโลกรัมละ500
<laughs>
บาท
เป็นรายได้หลักของเราเลยหรือเปล่าคะ
เป็นรายได้ของ จะคิดว่าเป็นรายได้ของแบบจังหวัดนครพนมที่มีคนที่เป็นหมู่บ้านที่มีรายได้เยอะนี่คือหมู่บ้านนี้
โอ
หมู่บ้าน้ตาลเพราะว่า มันจะไม่มีแค่ไส้เดือนนะจะมีตุ๊กแกแล้วมันก็จะเป็น ที่ว่าคนอยู่ในหมู่บ้านจะไม่ค่อยออกไปทำงานต่างจังหวัดกัน
ก็เป็นอาชีพที่สามารถดึงให้คนในหมู่บ้านให้ทำงานที่บ้านตัวเองแล้วก็มีรายได้เยอะๆได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะพวกที่เขารับซื้ออีกต่อหนึ่งเหมือนน้องชายนี่ที่เป็นเจ้าของนี่
ค่ะ
เขาจะได้เยอะเป็นแสนเป็นล้านอะไรประมาณนี้
โอ้เป็นแสนเป็นล้าน นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะอาชีพปริศนาเล่าไปแล้วทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่าเราได้ไส้เดือนมาแล้วเราไปทำแบบไหนต่อก่อนที่จะมาตากแบบนี้นะคะ
สำหรับเจ้าไส้เดือนที่นำมาแปรรูปในปัจจุบันมีอยู่2ชนิดค่ะ คือ 1 ตัวสีแดง คุณลักษณะพิเศษก็คือตัวจะหนา และ 2 ตัวสีเขียวจะบางกว่าสีแดงค่ะ ซื้อสดๆมากิโลกรัมละ 30 บาท ไส้เดือนสด 100 กิโลกรัม หลังแปรรูปตากแห้งจะเหลือ 8-9 กิโลกรัม ส่งขายในราคากิโลกรัมละ 500 บาท โดยไส้เดือนล็อตนี้ค่ะ ได้รับซื้อจากชาวบ้านในเขตจังหวัดยโสธร นอกจากนี้ก็มีมาจากร้อยเอ็ดและอุบลราชธานีด้วยนะคะ ส่วนในช่วงหน้าฝนจะรับซื้อจากประเทศลาว แต่ตัวจะเล็กและก็บางกว่า2ชนิดแรกนะคะ ได้ไส้เดือนมาก็จะนำมาล้างทำความสะอาด ชำแหละเอาดินออกด้วยเครื่องชำแหละที่ได้มาจากพ่อค้าชาวจีน ช่วยทุ่นแรงไปได้มากกว่าวิธีเอาเข็มจิ้ม แล้วรูดเอาดินออก ซึ่งเป็นวิธีดั้งเดิมเมื่อครั้งอดีตค่ะ ซึ่งขั้นตอนการชำแหละนี้ก็เป็นหน้าที่ของเหล่าทายาทผู้สืบทอดอาชีพ รวมถึงวัยรุ่นในชุมชนที่ว่างจากการเรียนมารับจ้างรายวัน ก็จะเกิดเป็นรายได้หมุนเวียนในชุมชนได้ด้วยค่ะ โดยแต่ละวันมีไส้เดือนที่ชำแหละเฉลี่ย 100-200 กิโลกรัม หรือตามที่สามารถรับซื้อไส้เดือนมาได้นะคะ ไส้เดือนที่ชำแหละแล้วจะถูกล้างทำความสะอาด แช่ด้วยน้ำเกลือและน้ำสารส้มพักไว้ ก่อนนำไปเรียงบนภาชนะสำหรับตากทีละตัว ตากแดดจนแห้งก็สามารถเก็บส่งขายได้ค่ะ โดยการแปรรูปไส้เดือนต้องลงมือทำตั้งแต่กลางดึก เพื่อให้ทันแดดออกในตอนเช้า และจะได้เก็บส่งขายในช่วงบ่ายได้เลย บอกเลยว่ามีเท่าไหร่ก็ขายได้หมดค่ะ รายได้ก็จะขึ้นอยู่กับความขยัน ครอบครัวไหนขยันก็ทำเงินได้เดือนละเป็นแสน ยิ่งถ้าได้วัตถุดิบทำก่อนฤดูกาลก็สามารถทำเงินได้มากขึ้นไปอีก เฉลี่ยแต่ละปีก็จะมีรายได้หมุนเวียนจากอาชีพแปลกไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาทค่ะ นั่นก็เพราะสินค้าสัตว์แปลกแปรรูปทั้งหมดจะนำส่งขายไปถึงต่างประเทศ อาทิประเทศจีน ประเทศไต้หวันเป็นต้นค่ะ โดยมีความเชื่อว่าสามารถนำไปปรุงเป็นยาชูกำลัง ซึ่งมีออเดอร์สั่งปีหนึ่งๆนับรวมแล้วกว่า 100 ตัน แต่เอ๊ะ แล้วคุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงต้องเป็นไส้เดือน คนสมัยก่อนเขารู้มาจากไหนคะว่า เจ้าไส้เดือนแปรรูปจะเป็นสินค้าที่เป็นที่ต้องการมากได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปถามแม่พรกันค่ะ
คุณแม่คะ แล้วทำไมต้องเป็นไส้เดือนอ่ะใครเป็นคนคิดไอเดียว่า ทำไมจะต้องเป็นไส้เดือนที่เอามาตากขายแบบนี้ของที่เนี่ยค่ะ
ก็เห็นมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ของเราบรรพบุรุษของเราพาทำอย่างนี้มาตลอด ก็เลยทำมาเรื่อยๆ
อืม
เพราะเป็นรายได้ที่คนในหมู่บ้านจะไม่ออกไป ทำงาน ต่างจังหวัด
แล้วทีเนี้ยบรรพบุรุษเราเคยเล่าให้ฟังไหมคะว่า มันเริ่มต้นมายังไงมีใคร
เริ่มต้นมาจากคนจีนที่เขาเป็นเถ้าแก่ที่อยู่ในกรุงเทพ
อืม
อย่างเช่นที่อยู่เยาวราชเนาะ
อืม อ๋อค่ะ
เมื่อก่อนเขาจะอยู่เยาวราชเยอะที่ขายสมุนไพรอะไรเยอะแยะนานา
อ๋อค่ะ
เออนั่นแหละแล้วเขาก็สั่งให้คนไทยของเรานี่ที่เคยขายของ กับเขานะนะตอนนั้นจะมีพวกขายปลาขายอะไรประมาณนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็เลยให้มาทำว่ามีไส้เดือนไหม
อืม
มีไส้เดือนไหมทำอย่างนี้อย่างโน้นให้หน่อย ก็เลยพากันทำ
ค่ะ อืมก็เลยเป็นที่มาจุดเริ่มต้นว่าทำไมถึงต้องเป็นไส้เดือน
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮมีประวัติความเป็นมายาวนานมากๆค่ะ
ใช่ มีประวัติมาเพราะว่า คนจีนที่เขาขายสมุนไพรอยู่ที่เยาวราชนะ เขาให้เราทำก็เลยได้ทำอย่างนี้มาตลอด
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆเราจะมีทำนะไม่ใช่
อาค่ะ
เพราะว่ามีคนให้มาทำก็คนจีนนั่นแหละที่เขาอยากได้นั่นแหละที่เขาเอามาให้เราทำ
ค่ะ
เมื่อก่อนก็ มีเถ้าแก่หลายคนอยู่นะที่ให้ขายแต่ว่า แม่จะซื้อแต่ตัวแห้งแล้วก็ส่งเขาอีกทีหนึ่ง ถึงรู้นะนี่
อืม ค่ะ
ถึงรู้ว่า เขาทำกันยังไงมายังไงตัวเองก็เคยเป็นเถ้าแก่ส่งเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ตอนนี้วางมือแล้วให้น้องเขาทำ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงเพราะว่าเราเป็นเถ้าแก่แต่ตอนนี้เรามาทำเองแล้วก็ส่งขายให้เถ้าแก่ต่อ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะประวัติความเป็นมาของการทำไส้เดือนของที่นี่นะคะ
ใช่ ที่เรารู้ว่าทำไมต้องทำไส้เดือนและก็ทำมาตลอดก็คือมันมีคนจีนเขาเอาไปทำยาบางเจ้าก็ถามเถ้าแก่บางคนเขาก็บอกว่าอย่างเช่นอาตงเขาเอาไปทำอะไรอาตงก็บอกว่า
อืม
เขาเอาไปทำเครื่องสำอางก็มีแล้วก็เอาไปทำยาก็มี
อืม
และนี่ก็คืออาชีพแปลกที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นแต่ดั้งแต่เดิมของชาวบ้านตาลอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมค่ะ เรียกว่าแปลกและรายได้ดีสมคำร่ำลือค่ะคุณผู้ชม ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ ทีมงาน108,900ยังรู้มาอีกว่าที่อำเภอนาว่าเนี่ยมีอีกหนึ่งอาชีพใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยม เราได้ข้อมูลมาว่าจุดเริ่มต้นของอาชีพนี้อยู่ที่บ้านหนองดุดตำบลเหล่าพัฒนาในอำเภอนาว่านี่เอง จะเป็นอาชีพอะไร เดี๋ยวเราไปตามดู แต่ตอนนี้หญิงมีคลิปของกินแซ่บๆยั่วๆ ต้นตำรับของขึ้นชื่ออำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมมาฝาก นั่นก็คือข้าวปุ้นซาวเรณูค่ะ ขออนุญาตใส่เสียงในฟิล์มเด้อค่ะ ไปชมคลิปนี้กันก่อน แล้วจึงกลับมาที่อำเภอนาว่ากันต่อค่ะ
เห็นแล้วค่ะ ข้าวปุ้นซาวเรนูมาหอเรนูนครเฮาต้องมาตามหาต้นตำรับข้าวปุ้นซาวค่ะตามหญิงมาค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เฮาได้ไปบีบเส้นสดมาแล้วนะคะแล้วก็ซ่าออกมาเป็นจังซี่แล้วเดี๋ยวเฮาสิมาสาธิตวิธีการกินข้าวปุ้นซาวเรนูที่ถูกต้องกับเจ้าของต้นตำรับค่ะคุณแม่พิสมัยคะกินจังใดจังสิแซ่บสินัวคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องปรุงเตรียมเลยไหมคะ
รสชาติก็คือนัวๆนะคะ มีความเผ็ดของพริกกลิ่นของกะปิปลาร้าค่ะผสมกันเข้มข้น จะเห็นว่าเส้นเฮาบีบมาสดๆกินเข้าไปมันสิลื่นลงไปในคอเลยค่ะ เอ้ยแซ่บค่ะ ยิงกินเสร็จแล้วหนึ่งจานนี่จักบาทคะคุณแม่
20 บาทค่ะ
ใส่คนละเครื่องได้บ่คะ
ได้ค่ะ
สแกนเลยเรียบร้อยไปแล้วค่ะคุณแม่
ค่ะ
บัดนี้อยากสิซื้อไปฝากพี่น้องทางอุบลราชธานี
ค่ะ อยากซื้อน่ะ เอาแบบแห้งไปก็ได้ค่ะ มันจะอยู่ได้เป็นเดือนนะคะ
โอ้มีแนวนี้นำแล้วค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ให้ส่งให้ได้ค่ะ
จักบาทคะนี่
อันนี้35 3ชุด100ค่ะ
เอา3ชุดเลยค่ะคุณแม่100 บาท
ค่ะได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้หญิงอยู่กับคุณบัณฑิตมนคุณแม่ค่ะหรือว่าพี่ติ่งนะคะผู้ริเริ่มการเลี้ยงควายสวยงามที่นาว่าแห่งนี้ค่ะพี่ติ่งสวัสดีค่ะ พี่ติ่งอยากจะถามจริงๆว่าทำไม เพราะอะไรเราถึงได้ริเริ่มอาชีพนี้
ก็
การเลี้ยงควายสวยงาม
ตัวนี้ก็เป็น เราย้อนคืน3-4 ปีหลังนะครับผม ก็
อืม
เรื่องเราโควิดนี่แหละครับโรคระบาดนี่แหละครับ
ค่ะ
ก็ เมื่อก่อนผมก็ประกอบธุรกิจฟาร์มไก่ชนครับ แล้วก็มาจับตัวนี้เพิ่มครับผม
มาจับตัวนี้เพิ่ม
ครับควายงามนี่แหละครับควายพัฒนานี่แหละครับ
ทำไมถึงเรียกว่าการเลี้ยงควายสวยงาม เพราะว่าปกติแล้วควายนี่เขาจะเลี้ยงเพื่อการแบบว่าทำการเกษตรใช้แรงงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ควาย ครับ ครับผม
แต่นี่คือการเลี้ยงแบบเป็นควายสวยงามเป็นอาชีพใหม่
ครับผม
มันแตกต่างกันยังไงคะ
คือเกษตรกรมันเพิ่มเป็นควายใหญ่เนาะเป็นควายใหญ่นะครับ
ค่ะ
เป็นควายที่ สายพันธุ์อุทัยธานีนะครับ
นี่คือสายพันธุ์อุทัยธานีมีลักษณะแบบนี้
ควาย ครับผม เป็นควายโครงสร้างใหญ่ ตาเนื้อก็เยอะกว่าควาย
อืม
ปกติทั่วไปนะครับ
ค่ะ
แล้วเวลาเลี้ยงก็ เวลาขายเนี่ย มันจะมีมูลค่าเยอะกว่าควาย ธรรมดาของเรานะครับ
อืม ค่ะ เพราะรายได้เยอะกว่า
ครับ
แล้วควายที่สวยงามเนี่ยมีลักษณะแบบไหนคะ ต้องดูจากอะไรบ้าง
ก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ
ค่ะ เดินดูเลยค่ะ
ครับ
ว่าอย่างน้องอะไรนะคะ ชื่อน้อง
ครับ ตัวนี้เป็นเจ้า หนุ่มนครพนมนี่แหละครับ
หนุ่มนครพนม
ครับ
ค่ะ
เป็นควายสูงใหญ่ยาว
ค่ะ ต้องดูจากตรงไหนที่ดูว่าเป็นควายสวย ลองชี้ให้ดูเลย
ก็ตัวนี้ก็เป็นควายที่ มีกระดูกเนื้อหนังดี แล้วก็วงเขากลางดีนะครับ เขาใหญ่ดี
ค่ะ
ครับ เป็นควายพื้น ลูกเหล่าทางอุทัยธานีครับ ผมก็นำเข้ามาพัฒนา ควายเขตอีสานบ้านเรานะครับ ให้ชาวบ้านเขาพัฒนาด้วยนะครับ
ลักษณะเด่นของควายอุทัยธานีดูจาก
โครงสร้างใหญ่ครับ สูงใหญ่ครับผม
สูงใหญ่ศีรษะเป็นยังไงคะ
ครับ
หั
หัวใหญ่เขาใหญ่ครับผม
วใหญ่เขาใหญ่
นะครับ
แล้วทีเนี้ยกลุ่มลูกค้าของเรา เขาจะออเดอร์มายังไงเวลาเขาจะซื้อควายสวยงามเนี่ยค่ะ
กลุ่ม ก็ หนึ่งก็คือสายพันธุ์กับ ความสูงความสวยงามของเขาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ที่ลูกค้าเขาสั่งมา ในแต่ละอาทิตย์แต่ละวันแต่ละเดือนที่ผมรับออเดอร์มานะครับ ก็ส่งทั่วประเทศครับผม
ค่ะ
นี่เป็นอาชีพ
ค่ะ
ตลอดนะครับ
แล้ว ตอนที่พี่แบบว่าคิดจะเลี้ยงควายสวยงามเนี่ยพี่เอาตัวแรก ที่จะเอามาเลี้ยงเลยนี่คือซื้อมาจากที่ไหน
ซื้อมาจาก อีสานจากอำเภอนาว่านี่แหละครับ ซื้อตอนนั้นผมซื้อในราคา
อืม
แม่ลูกแสนกว่าบาทประมาณ120,000นี่แหละครับ
ก็คือได้ทุนคืนเรียบร้อย
ครับ
แล้วทีนี้เราก็พัฒนาพันธุ์ คือพัฒนาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม พัฒนาเองเราก็ นำพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆกระดูกดีๆอย่างนี้มาพัฒนาเพิ่มมูลค่าให้ควายเรา
อืม ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะก็พอจะทราบข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับอาชีพใหม่อาชีพนี้แล้วนะคะ
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับหลายๆคนที่คิดจะเลี้ยงควายสวยงามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมฟาร์มของพี่ติ่งกันต่อนะคะ เรามีควายในฟาร์มกี่ตัวคะ
อยู่คอกนี้ก็ประมาณ20กว่าตัวเนี่ยแหละครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
อืม 3 ปีกว่าๆนี่ก็คือควายเหล่าอีสานที่เป็นควายเผือกแม่พันธุ์
ตัวนี้เป็น อีสานแท้แหละครับ เลือดร้อยครับ
อืม ใช่ไหมคะ ตอนนี้ถ้าขายนี่อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะควายเผือก
ก็น่าจะ200,000ขึ้นอยู่ครับถึงครับ 200,000กว่า 300,000สายพันธุ์นี้จะเป็นลักษณะที่ลำคอใหญ่นะครับ
200,000 ขึ้น อืม
ลำคอใหญ่ อ่างดีครับ ลำตัวหนา
ลำคอใหญ่ลำตัวหนาไปละ
นะครับ
น้องไปแล้วนะคะ <laughs>
และนี่คืออีกหนึ่งต้นแบบหรือตัวอย่างของบุคคลที่ยืนยันการันตีถึงความสำเร็จในการประกอบอาชีพเกษตรกรด้วยการเลี้ยงควายสวยงามเพื่อการพาณิชย์ค่ะ ทำมาได้ 3-4 ปี ปัจจุบันฟาร์มบ้านสวนมังกรหยกควายไทยของเสี่ยติ่ง ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มผู้อนุรักษ์ฟาร์มควายไทยจังหวัดนครพนม มีน้องควายสวยงามสายพันธุ์อุทัยธานี ซึ่งเป็นสายพันธุ์เกรดพัฒนาสายพันธุ์เดียวกับที่เกษตรกรบ้านดอนสมอตำบลท่าบ่อสงครามอำเภอศรีสงครามนิยมเลี้ยง ตอนนี้เสี่ยติ่งนะคะก็มีควายสวยงามอยู่ในครอบครองจำนวนทั้งสิ้น 50 ตัว จำหน่ายเฉลี่ยตัวละ 100,000 ถึง 200,000 บาทค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตกลงและความชอบพอกันระหว่างผู้ซื้อและก็ผู้ขาย ซึ่งอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม มีการเลี้ยงควายสวยงามกันมากขึ้นนะคะ โดยจากข้อมูลสำนักงานปศุสัตว์อำเภอนาว่าก็พบว่า พื้นที่ที่มีการเลี้ยงควายงามเพื่อการพาณิชย์มากที่สุด ก็ได้แก่ตำบลนาว่า ตำบลนางัว และตำบลเหล่าพัฒนาค่ะ เป็นอาชีพที่สร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาลจริงๆค่ะคุณผู้ชม และหากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะเลี้ยงน้องควายสวยงามแบบเสี่ยติ่ง แค่กดโทรมาที่เบอร์นี้ค่ะ 080-186-5984 เบอร์เสี่ยติ่งเองนี่แหละค่ะ ซึ่งยินดีและพร้อมเป็นพี่เลี้ยงแนะนำทุกขั้นตอนของการเลี้ยงควายงาม ให้แบบไม่มีกั๊กเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้หญิงได้ขี่หลังควายราคาแพงเรียกได้ว่าอนาคตอาจจะดังขึ้นมาบ้างเนาะ และนี่ก็คือทั้งหมดค่ะที่อำเภอนาว่าที่มีทั้งอาชีพที่ไม่คิดว่าจะเป็นอาชีพได้แต่สร้างรายได้ให้กับคนที่นี่อย่างมากเลยนะคะอย่างอาชีพแปรรูปไส้เดือนรวมถึงอาชีพใหม่ในตอนนี้ก็คือเลี้ยงควายสวยงามค่ะและวันนี้ค่ะทีมงานและหญิงกับรายการ108,900คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะน้องจะไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ น้องไปแล้วค่ะ <laughs>